สวัสดีค่ะ นิตตี้จากนิตตี้ช่องจิตสัมผัส ชีวิตเรามืดมนเนี่ย เวลาที่ดวงเราทำอะไรไม่ค่อยรุ่งโรจน์โชติช่วงเนี่ย ทำยังไง มีอยู่วันหนึ่งที่เราสวดมนต์ สวดมนต์แล้วเราก็นอน ในนิมิตเราในความฝันก็จะเห็นหลวงพ่อมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าท่านคือใคร ท่านก็มาบอกว่า เนี่ย เวลาเข้าวัด ให้เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะ เพราะว่าการเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ย เราก็ใช้เงินไม่เยอะ แค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองในการเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อที่จะให้ ชีวิตของเราเนี่ย มันมีแสงสว่าง มันจะได้รุ่งโรจน์โชติช่วง พอเราตื่นขึ้นมาเราก็ นึกว่าหลวงพ่อท่านเนี้ยท่านเป็นใครกันนะ ในช่วงนั้นเนี่ยเราสวดคาถาชินบัญชร ในตอนนั้นก็นึกได้เลยว่าต้องเป็นหลวงปู่โตแน่นอน ทีนี้เราก็เลยเดินทางไปที่วัดระฆังที่อยู่ ข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ จะไปขอพรหลวงพ่อโตนั่นแหละ เพื่อนๆท่านใดเคยไป ก็จะมีพระพุทธรูปเนี่ยมีอยู่สามองค์ หนึ่งสองสาม ตั้งอยู่ก่อนจะเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหม ก็จะมีที่ให้เราแวะเข้าไปขอพรก่อน ใจเราคิดว่า แล้วองค์ไหนล่ะ คือ หลวงปู่โต เราจะได้ไปปิดทองถูก จากนั้นเราก็ไปไปกราบขอพร แล้วก็ทำบุญทำอะไรตามปกติเลย แล้วก็ไป เติมน้ำมันตะเกียงด้วย หลายๆท่าน ไม่รู้ว่าเติมยังไงนะคะ แต่สำหรับที่ หลวงพ่อท่านแนะนำมาก็ ก็คือให้เราเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ย เริ่มต้นที่วันเกิดของเราก่อน สมมติว่าเราเกิดวันจันทร์ใช่ไหม เราก็จะเริ่มต้นที่วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ วนให้เหลือน้ำมันเนี่ย วนกลับมาเติมให้เราอีก หนึ่งรอบนะคะ อันนี้จะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียง พอกลับมาที่บ้านค่ะ มานอนกลางคืน หลวงพ่อท่านก็มาอีกแล้ว หลวงปู่โตนี่แหละ ท่านก็จะมาเข้านิมิตเรา คือในตอนที่เราไปตอนกลางวันเนี่ย เราก็ ถามใช่ไหมในใจเราเนี่ย แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าหลวงพ่ออยู่ตรงไหน ท่านก็จะมาเข้านิมิตเราบอกว่า หลวงพ่ออยู่ตรงกลางนะลูก หลวงพ่อโตหลวงปู่โตเนี่ย ท่านจะอยู่ที่องค์กลางค่ะ พระพุทธรูปองค์กลาง แล้วหลังจากที่เราทำบุญโดยการเติมน้ำมันตะเกียงมาเรื่อยๆค่ะ จากการงานของเราที่มันไม่ค่อยดีตอนนั้นนะ ยอดขายของเรามันก็ดีขึ้นค่ะ บางทีชีวิตของเราเนี่ย พอมันตก ชีวิตตกต่ำ ชีวิตที่แบบมืดมนมองหาทางออกไม่เจอเนี่ย เวลาไปทำบุญให้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ ก็มาแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับ การเติมน้ำมันตะเกียง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ